สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูคุณปู่ทำงานครับ โอ้ อยู่กันกับ KOMATSU PC สองร้อยขีดสามครับ ตอนนี้เสยเด่นซื้อมาประจำการใหม่นะครับ ประเดิมงานแรกครับคุณผู้ชม งัด งัดตอยางเลยนะครับ งัดตอยาง ตัวนี้จะทำเป็นกุฏิเป็นศาลานะครับ ก็คือจะสร้างเป็นวัดป่านะ สร้างเป็นวัดเป็นอะไร
ไปไหนพูดพูดละไปวิ่งแม่เบิดละ
ครับผม เดี๋ยวไปจัดการในวัดแหละครับ โอ้ ก็ ไม่ใช่จะขุดกันง่ายๆนะครับ ตอยางก็เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้ก็คือ ขึ้นยากเหมือนกันนะครับ ตอยางพารา โอ้ ตอนนี้ตอใหญ่ครับ ตอนนี้ตอใหญ่อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ จริงๆถ้าย้ายรุ่นแปด เอ็น ซีโร่ มาเนี่ยจะขึ้นง่ายกว่านี้อยู่ครับ รุ่นแปดก็เอาไปทำเอาไปอัดมุกกี้อยู่อะตอนนี้ เอารุ่นสามมาทำงานแทนครับ เออ เอาขึ้นแล้วครับ หลายร้อยต่ออยู่คุณผู้ชม หลายร้อยต่ออยู่ครับ ความโชคดีของคุณปู่เรานี่ก็คือแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น <laughs> ปกติซื้อรถมานี่ส่วนมากแอร์จะไม่เย็นนะ เก่านอกนะครับคันนี้ ปั๊มนิ้ว control น้ำมันครับ เป็น control ยาวนะครับ control ยาวอ่าเป็นแต่ว่าเป็น control น้ำมันนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เป็น control คันชักคันส่งนะ อ่านกินง่ายครับ ไม่ขุดรอบๆนี่ไม่ออกนะ ต้องขุดรอบๆก่อนนะถึงจะเอาออกได้นี่
เข้า
ครับผม
เป็นไงคนต่อยางก็เป็นตอเข้าอยู่ขายออกกับเบิดเลย
ครับครับ ก็เอาไป ไว้ข้างๆนะครับ จะทำการ ปั้นดินเผานะครับ ปั้นเตาผีนะเขาเรียก แสงแดดหมดแล้วครับ อ๋อเพิ่งเพิ่งจะได้มานะครับก็ลุยงานเลย ตอนนี้เติมแค่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลนะทำงานเลยครับ โอ้โห คุณโฟมีกระดกครับ เออ ถือว่า งานแรกของคุณโปก็ต้อนรับแกอย่างนี้เลย ชมกันไปยาวๆคุณผู้ชม สิบกว่านาที ชมกันไปเรื่อยๆครับ เออ ไม่เห็นบาปผู้เฒ่าซะเนาะ <laughs> คุณโปนี่ไม่โหลดเลยคุณผู้ชม ไม่มีโหลดนะครับ อ่าพี่โท หกสูบเทอร์โบนะครับ Komatsu หกสูบเทอร์โบ ก็เคลียร์กบถมหลุมคืนนะครับเดี๋ยวให้รถไถเขามาดัน ดันปรับเรียบอีกทีหนึ่ง แสงแดด แสงแดดอ่อนๆครับบรรยากาศ ในช่วงเย็นๆ โอ้โห อ่าคุณปุ๊เออ เออ อ๋อ ตอเล็กๆก็ขึ้นยากอยู่ครับตอเล็กๆเนี่ย ใครว่าต่อยางพาราขึ้นง่ายคุณผู้ชม ไม่ง่ายเด้อนี่ โอ้ ต้นเล็กๆแต่ว่ารากแก้วโคตรลึกเลยคุณผู้ชม ต้นเล็กๆแต่ว่ารากแก้วอยู่ลึกมากครับ ไอ้ย่า เล็กๆนะตอนนี้ การทำงานก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับกลัวสายแตก โอ้ เป็นง่ายครับตอนนี้ ถ้าดินอ่อนๆนี่ก็ ก็จะขึ้นง่ายเลยครับอันนี้ดินมันแข็งครับ หลบวิธีฝุ่นหน่อยคุณผู้ชม โอ้ตอเก่าครับขึ้นง่าย อ่ะ ไม่รู้ถึงสิบตอหรือยังนะก็ลืมนับตอนะครับ นี่เราก็ได้สิบเอ็ดนาทีแล้วครับ คุณปูกับปลาครับ ปูกับปลายาง ไอ้ยะ ตอนนี้ต่อใหญ่เด้อ ต่อยางสิบกว่าปีครับ ขึ้นบ่คุณปูขึ้นบ่ ปฏิโทคุณปู่ไหม ไม่กลัวอะไรครับไม่กลัว เครื่องพังปั๊มพังนะกลัวแต่สายแตกครับ ก็เลยไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับ ขึ้นแล้ว อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอใหญ่ๆอีกสักตอนะครับ มีตอใกล้ๆเรากับตอนู้นนะก็ใหญ่เหมือนกัน ตัดให้ชมสิบสามคนนาที เดี๋ยวดูตอนนี้ก็ได้นี่ เออ ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ้าวอ้าวคุณปู่กระดก อ่า ถ้าไม่งัด ลายตรงมันจะกระดกง่ายครับ อ้าวขึ้นแล้วครับเรียบร้อย โอเคผู้ชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนในช่องอัพคลิป สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคุณปู่ KOMATSU PC สองร้อยขีดสามก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ